สวัสดีค่ะ พาชมหน้าร้าน TUGU เดือนนี้มีอะไรกัน นี่ หน้าร้านไปหน้าร้านลำบากเนาะวันนี้แป๊บนึงนะ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ง นี่หน้าร้านเดือนใหม่ นี่ ยังมีหนีหน้าบ้านไว้อยู่นะ นี่แล้วก็ ชื่อสวยไหม ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าหน้าบ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์ งานไม้ อุปกรณ์เสริมครบๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่เลย โชว์ราวแขวนให้ครบทุกสีเลย ตั้งแต่สีดำล้วน ขาวดำ ลายไม้ แล้วก็สีขาวล้วนนะคะ และที่สำคัญเดือนนี้ล่าสุดเลย นี่มี working space อันใหม่มา นี่ มีโต๊ะ โต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็มีตัวชั้นโล่ง มีสีไม้ มีมีโปรอยู่ด้วยนะที่หน้าร้านเดือนนี้ ฝากหน้าร้านไว้ด้วยนะคะ